Financial Excellence Course คอร์สที่จะช่วยให้คุณมีเงินใช้หลังเกษียณ สิบ ล้าน ด้วยการวางแผนทางการเงิน สร้างพอร์ตการลงทุนแบบถูกที่ถูกตัว เพื่อตอบโจทย์ทุกเป้าหมาย กับเคล็ดลับที่คนรวยไม่ได้บอกใคร แต่เราให้เรียนฟรี Financial Excellence Course ห้า เรื่องสู่การสร้างอิสรภาพทางการเงินที่แท้จริง เรื่องที่หนึ่ง รู้อะไรไม่สู้ รู้จักวางแผนภาษี รู้ไหมในแต่ละปีเราจ่ายภาษีกันไปตั้งเท่าไหร่ แต่จะดีกว่าไหม ถ้ามีวิธีที่จะประหยัดค่าใช้จ่ายส่วนนี้ได้ ทั้งยังช่วยสะสมความมั่นคงในระยะยาวได้ด้วย มาทำความรู้จักกับตัวช่วยลดหย่อนภาษี พร้อมเรียนรู้วิธีการจัดพอร์ตให้เหมาะกับตัวคุณเอง เรื่องที่สอง ลงทุนอย่างมั่งคั่ง ง่ายกว่าที่คิด เงินที่คุณมีในวันนี้จะมีมูลค่าน้อยลงในอนาคต ถ้าคุณไม่ทำอะไรเลย มาเรียนรู้ สาม เรื่องสำคัญที่จะเปลี่ยนเงินให้งอกเงย มูลค่าของเงินตามเวลา มหัศจรรย์แห่งการทบต้น และการจัดพอร์ตลงทุนให้เหมาะสมกับความเสี่ยงและเป้าหมายของคุณ เรื่องที่สาม ความลับการเงินที่พ่อแม่ต้องรู้ ถ้าใครเคยคิดว่ามีลูกหนึ่งคนแล้วต้องจนไปเป็นสิบสิบปี หยุดความคิดนี้แล้วมีลูกได้แฮปปี้กว่าเดิม กับการเริ่มต้นวางแผนทางการเงินเพื่ออนาคตของลูกคุณ คุณจะได้เรียนรู้การประมาณการค่าใช้จ่ายสำหรับครอบครัว การออมและการลงทุนสำหรับคนมีบุตร การวางแผนประกันและทริคดีๆในการเลือกประกัน เรื่องที่สี่ Are you ready to retire? มาดูความน่ากลัวของการเกษียณ และเช็คตัวเองกันสิว่า คุณพร้อมที่จะเกษียณมากแค่ไหน กับเรื่องที่ควรทำเพื่อเกษียณอย่างเกษม เริ่มตั้งแต่กำหนดเงินที่ต้องใช้หลังเกษียณ ประเมินความเสี่ยง วางแผนและทำตามเป้าหมาย ยิ่งเราเริ่มต้นเร็วเท่าไหร่ ก็ไม่ต้องใช้เงินลงทุนตั้งต้นก้อนใหญ่มาก และเรื่องสุดท้ายคือ หุ้นอาวุธลับสู่ชีวิตอิสระ มาทำความเข้าใจแบบรู้จริงกันว่า หุ้นคืออะไร ดียังไง มีอะไรควรรู้ก่อนลงทุนในหุ้นบ้าง ทั้งกลยุทธ์การลงทุน การบริหารความเสี่ยง และวิธีค้นคว้าหาข้อมูล เพื่อการลงทุนที่มีประสิทธิภาพ ช่วยเปลี่ยนความรู้เรื่องหุ้น ให้เป็นกุญแจสู่ความสำเร็จทางการเงินของคุณ เรียนรู้ ห้า หลักสูตรการเงิน ที่จะช่วยให้คุณสร้างพอร์ตการลงทุนให้ตอบโจทย์กับทุกเป้าหมาย กับทีมวิทยากรมืออาชีพ จากบริษัทหลักทรัพย์เกียรตินาคินภัทรจำกัดมหาชน ผู้นำธุรกิจการบริหารความมั่งคั่งส่วนบุคคล การันตีคุณภาพของเนื้อหา ด้วยรางวัลการสร้างองค์ความรู้อย่างยั่งยืน จากสำนักงานคณะกรรมการกำกับหลักทรัพย์และตลาดหลักทรัพย์ เรียนรู้ด้วยตัวเองได้แล้ววันนี้ ผ่านแอป KKP Mobile สแกนเลย หรือเรียนออนไซต์ภายในองค์กรของคุณ ติดต่อผู้ดูแลบัญชีของคุณได้เลยค่ะ